ปรัชญาจีน 20 คำ 1. 道 หนทางหรือสัจธรรม 2. เต๋อ คุณธรรม 3. เหริน ความเมตตากรุณา 4. ยี่ ความถูกต้อง 5. หลี่ มารยาทหรือระเบียบแบบแผน 6. จื้อ ปัญญา 7. 信 ความซื่อสัตย์หรือความเชื่อถือ 8. เหอ ความกลมกลืนหรือสันติ 9. 静 ความสงบ 10. 忍 ความอดทน 11. 善 ความดีหรือความใจดี 12. 勤 ความขยัน 13. 谦 ความถ่อมตน 14. 忠 ความซื่อสัตย์ภักดี 15. 孝 ความกตัญญู 16. 智慧 ปัญญาอย่างลึกซึ้ง 17. 自然 ธรรมชาติหรือตามธรรมชาติ 18. 平衡 ความสมดุล 19. 无为 การไม่ฝืนธรรมชาติ 20. 心静如水 ใจสงบดุจน้ำ